วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดตัวโครงการอบรมหลักสูตรล่ามภาษามือชุมชน 135 ชั่วโมง เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาบริการล่ามภาษามือ และผลักดันสู่การผลิตล่ามภาษามือชุมชนประจำปี 2567 จัดโดยกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มีนายกันตพงศ์รังสีสว่าง อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายแพทย์สมเกียรติศรีละสิธร ผู้อำนวยการสถาบันราชสุดา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกยูน วงก้อม หัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต กล่าวถึงความร่วมมือ อีกทั้งคณะผู้บริหารกระทรวงพม.และผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วม
ก่อนอื่นต้องขอเรียนนะครับว่าจากการที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับพร้อมทั้งกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้มีโอกาสนะครับเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับพระองค์ท่านได้พระราชทานแนวทางแล้วก็ทรงแสดงถึงความห่วงใยกับพี่น้องคนพิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องที่มีปัญหาทางการได้ยินคนหูหนวกนะครับเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยของเรามีล่ามภาษามืออยู่เพียงแค่173 คนนะครับจากการที่เทียบกับจำนวนคนพิการทางการได้ยินนั้น 420,000 กว่าคนนะครับพระองค์ท่านนั้นได้พระราชทานแนวทางว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะมีจำนวนภาษามือล่ามภาษามือเพิ่มขึ้นได้นะครับดังนั้นจากการที่ได้เข้าเฝ้าเราก็ออกมาประสานงานกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งวันนี้นะครับทางกระทรวงพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการต้องขอขอบคุณครับทางสถาบันราชสุดาและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับที่ได้ร่วมมือจัดทำ ในโครงการนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรการอบรมล่ามภาษามือใช้เวลาทั้งหมด135 ชั่วโมงนะครับโดยทางสถาบันราชสุดานั้นจะอบรมนะครับ3รุ่นรุ่นละ30 คน นะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตดังนั้น2สถาบันรวมกันเราจะมีล่ามภาษามือทั้งหมด180 คนนะครับภายในสิ้นปีงบประมาณ 2567 นี้ และเป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับว่าในรุ่นต่อไปเรามีผู้แสดงความสนใจที่จะเข้ามาอยู่ในหลักสูตรกว่า 500 คนนะครับดังนั้นเป้าหมายของเรานั้นจะต้องมีล่ามภาษามือให้ได้กว่า 40,000 คนในประเทศไทย นะครับนอกจากจะเป็นล่ามแล้วต้องบอกว่า การเป็นล่ามภาษามือยังสามารถเป็นอาชีพมีรายได้เลี้ยงดูตนเองได้นะครับแล้วก็เป็นการแสดงการเรียกว่าอยากจะให้สังคมไทยของเราเดินไปข้างหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับดังนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็เข้าฝึกอบรม 135 ชั่วโมงนี้และต้องขอขอบคุณทางสถาบันราชสุดาและทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับที่ได้มาร่วมมือกันในการทำ หลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆนะครับที่พระองค์ท่านนะครับได้มีพระราชปณิธานในการที่จะดูแลประสบนิกรชาวไทยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเพศใดสถานะใดนะครับที่จะให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับรุ่นละ 30 คนนะครับ3รุ่นนะครับสถาบันราชสุดาและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับจะเปิดรุ่นละ 30 คน 3 รุ่นนะครับก็จะเป็นที่ละ 90 คนรวมกันก็จะเป็น 180 คนในปีงบประมาณนี้นะครับแล้วก็ในปีงบประมาณหน้าเราก็จะเร่งดำเนินการต่อนะครับ
ก็โจทย์อย่างหนึ่งก็คือที่เราเห็นนะฮะสถานการณ์ล่าม ภาษามือในประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่จริงเนี่ยมีอยู่แค่178 คน ใน178 คนเนี่ยเป็นคนพิการหูหนวกสัก8 คน ส่วนอีก170 คนก็คือคนปกติ นั่นหมายความว่า178 คนเนี่ยถ้าเทียบสัดส่วนกับคนพิการที่มีทั้งหมด 427,363 คนเนี่ยสัดส่วนน่าจะไม่ได้สัดส่วนกัน ก็เป็น ดำริเร่งด่วนของท่านรัฐมนตรีวราวุธว่าถ้าทำยังไงกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย จะ ช่วยขับเคลื่อนการ ผลิตล่ามภาษามือให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ได้มีคุณภาพที่สุดแล้วให้เร็วที่สุด นี่คือที่มาก็ได้คุยกับทางสองสถาบันนะฮะ สถาบัน ราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ที่จะ เอาหลักสูตรล่ามภาษามือชุมชนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมาสู่การ อบรม ผลิตล่ามภาษามือชุมชน 135 ชั่วโมงในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมทั้งสองสถาบันจริงๆทางสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งองค์กรนะฮะและสมาคมล่ามภาษามือแห่งประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งองค์กร ที่ช่วยเหลือและก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องการจัดอบรมหลักสูตรล่ามภาษามือครั้งนี้ ก็แต่ละสถาบันก็อบรม รุ่นละ30 คน ก็จำนวน3รุ่นในปีงบประมาณ 2567 นะฮะก็จะได้สถาบันละ90 คนรวมแล้ว180 คนครับ ก็เป็นที่มาที่ไปฮะ คาดหวังอย่างยิ่งก็คือว่าอย่างน้อยจะมีล่ามภาษามือเบื้องต้นพื้นฐานเนี่ยในสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอย่างน้อยจังหวัดละ1คนที่จะรองรับสื่อสาร หรือช่วยเหลือคนพิการที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินสื่อความหมายหรือหูหนวกเนี่ยนะครับ ได้เข้าถึงบริการของภาครัฐ ได้เข้าถึงสิทธิต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสื่อสารกันอย่างสะดวกง่ายแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นในการติดต่อประสานงานกับทางราชการครับ ทางทั้งสองสถาบันก็จะกำหนด เป็น 3 รุ่นรุ่นละ 30 คนเนี่ยในห้วงเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคม ก็จะแล้วเสร็จก็น่าจะปลายเดือนสิงหาคม ส่วน รุ่นต่อไปเนี่ยก็ต้อง ก้าวย่างไปสู่ปีงบประมาณ 2568 ซึ่งนั้นหมายถึงว่าทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยจะได้จัดทำแผนขอสนับสนุนงบประมาณในปีงบประมาณ 68 ก็น่าจะดำเนินการได้ตั้งแต่ ตุลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูความพร้อมของทั้งสองสถาบันด้วยว่า ช่วงนั้นเปิดเทอมแล้ว ทั้งครูบาอาจารย์ที่สอนปกติ จะสามารถเติมหลักสูตรล่ามภาษามือชุมชน 135 ชั่วโมงเพิ่มขึ้น ได้ในห้วงเดือนไหน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไป ก็เป็นปีงบประมาณ 2568 ครับ เดิมทีพื้นฐานตั้งไว้อย่างน้อยเนี่ยความรู้ชั้นปริญญาตรี แต่ว่าพอมาดูสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงในพื้นที่ด้วยก็คืออยากได้ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครอง ถึงแม้จะไม่จบปริญญาตรี แต่มีบุตรหลานหรือสมาชิกในครอบครัว เป็นคนหูหนวก และจำเป็นจะต้องใช้ การสื่อสารด้วยล่ามภาษามือ อย่างน้อยผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยได้มาเรียนรู้ได้มาอบรมความรู้พื้นฐาน 135 ชั่วโมง ก็จะได้ช่วยสื่อสารกับลูกหรือสมาชิกในครอบครัวได้ อันนี้ก็เป็นก้าวต่อไปที่คิดไว้ครับ เพราะว่าถ้าคนที่จบปริญญาตรีอย่างน้อยเขาก็ได้ต่อปบัณฑิต หรือไปเข้าเรียนหลักสูตรโอนเทียบหน่วยกิตอะไรนี้ต่อไปได้เนี่ยแล้วก็ใช้เป็นอาชีพล่ามภาษามือที่เป็นอาชีพได้ด้วย ก็จะคิดถึง2กลุ่มนี้ แล้วก็จริงๆแล้วก็คือโดยสรุปก็คือ ไม่อยากจะกำหนด ว่าจะต้อง มีวุฒิการศึกษาขั้นต่ำขนาดไหน แต่ว่าต้องการคนที่ต้องการใช้สื่อสารด้วยภาษามือจริงๆ ต้องการ ศึกษาต้องการอบรม แล้วก็ต้องการได้รับความรู้ แล้วก็นำไปใช้จริงๆ ในทางปฏิบัติจริง อันนี้สำคัญที่สุดครับ อันนี้แน่นอนที่สุด เพราะว่าวันก่อนที่ผมไป พบกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับ และท่านปลัดกระทรวงศึกษา และท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ก็ได้หารือเรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้าทางกระทรวงศึกษา โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาเนี่ยมีทั้งโรงเรียนโสตศึกษา แล้วก็มีศูนย์ศึกษาพิเศษ มีกองทุนเพื่อการศึกษาพิเศษอยู่ด้วย ทางผมจะหนุนเสริมกันอย่างไรได้บ้าง อันนี้ได้หารือกันครับ อย่างเช่นได้หารือกับท่านอาจารย์เกยูนและอาจารย์ทั้งสองสถาบันว่า ถ้างั้นเราอาจจะต้อง มาจับมือกับทางโรงเรียนโสต ศึกษาว่า ถ้าทางโสตศึกษาเขา ประสงค์ที่จะให้มีการอบรม ครูบาอาจารย์หรือลูกศิษย์หรือผู้ปกครองของน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนโสตเพิ่มขึ้นนะครับ โดยมาใช้ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประสานความร่วมมือกัน อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วก็ได้มีความคืบหน้าก็คือว่าได้สื่อสารกับผู้บริหารระดับสูงของทางกระทรวงศึกษาด้วยแล้ว ก็อยากเรียน ทุกท่านนะครับผ่านสื่อนะครับ ขอบคุณสื่อทุกท่านด้วย จากใจก็คือว่า ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะฮะท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชาให้ความสำคัญกับ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะดูแลคนพิการทุกประเภทครับ ให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการ ให้เข้าถึงการจ้างงานนะครับ ไม่ว่าคนพิการประเภทไหนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่าเราขอโอกาสของสังคมของครอบครัวของชุมชน ที่จะเปิดโอกาสให้คนพิการเหล่านี้ ได้มีโอกาสได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการ การจ้างงาน และที่สำคัญก็คือในงานวันนี้ก็คือ โอกาสของคนหูหนวกหรือสื่อความหมายหรือการได้ยินนะครับ ที่จะได้มีล่ามภาษามือ ช่วยเหลือในการสื่อความหมายหรือการได้ยินให้เกิด ช่องทางที่สามารถสื่อความหมายเข้าใจกันได้ในการสื่อสารระหว่างคน หูหนวกกับคน ทั่วไปได้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเป็นโครงการที่ทางท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และก็กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็รับนโยบายนี้มาสู่การขับเคลื่อนให้เห็นผลมากที่สุด ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ